สัพพังอปราทังขมัทเมพันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต กรรมชั่วอันใด ที่ข้าพเจ้าทำไว้ ด้วยกาย วาจา ใจ ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เพราะความไม่รู้ เพราะความหลง เพราะความงมงาย เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ขอพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณบิดามารดา ครูอาจารย์ รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้อโหสิกรรม